สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha ในเกม Rust นะครับ ใน EP ที่ 5 5 5 5 เฮ้อโอเค รู้สึกมีความสุขมากเลยที่ตื่นมาแล้วก็ไม่ได้ อยู่ข้างนอกนะฮะไม่ได้นอนตายอยู่ด้านนอก โอเค วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดี ด้านนอกนะ โอเค เดี๋ยว สวัสดีครับก่อนเผื่อมีคนที่ผมเล่นด้วยอยู่นะฮะ โอ้ยบรรยากาศตอนเช้านี่มันช่างสดชื่นยิ่งนักเลยโอ้โหบ้านโคตรใหญ่ โอ้พระเจ้า No. เฮียเฮีย โอ้ไม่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  ยิงกูไหม มันเป็นไอ้ล่อปืนนะฮะโอ้ย โดนล่อปืนยิง ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล อันนี้ก็เป็นคนที่เขาสอนผมเล่นนะฮะ อันนั้นเป็นปืนอันใหม่นะฮะผมต้องไปลงสมาชิกก่อนไม่งั้นผมจะโดนยิง เด็ดแค่เกือบตาย เกือบตาย
มานี่มานี่ไปกดบอกกันเร็ว ตามมาเดี๋ยวกดปิดให้ปิดให้แป๊บนึงปิดให้
โอ้โอ้มันยิงผมมันยิงผม ต้องให้เขาไปกดอันนี้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะรอสักครู่นึงเกือบตายเฮ้ย เฮ้ยเราเลือดลดเรื่อยๆนี่หว่าเวแล้วผ้าไม่มีอีก ไม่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 โอ้เกือบตาย เดินได้ยังครับเดินไปได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วมาเลย
โอเคครับ เดี๋ยวต้องไปลงสมาชิกก่อนนะฮะ
บอกเลยกันบอกเลย
กดไม่ถึง รอแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคกดแล้วครับผมอันนู้นด้วยป่ะฮะ
ป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่ง อีกป้อมหนึ่ง
โอเคเรียบร้อยครับ หมู่บ้านนี้มีกี่ป้อมอะครับ
โอเค
ปืนแบบเนี้ย
ผมมันหนึ่งเดี๋ยวพาไปเปิด เดี๋ยวพาไปเปิด
อ๋อผมไอตอนนั้นผมมากดไปสามที่แล้วมั้งมีคนมาผมไปกด
ขอมานี่มานี่ตามผมมา
โอเคครับโอเค โอเคเราตามไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เกือบตายฮะเมื่อกี้ <laughs> อรุณสวัสดิ์เลยไหมล่ะ เดินมาตอนเช้า นี่ฮะประชุมหมู่บ้านครับ เฮ้ย หมา เอาเฮ้ย ไม่ เขาโดนหมากัดตายไปแล้วอ่ะ โอเคเอาผ้าก่อนบันเดดด่วนเลย แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเราเอาเนื้อหมาก่อน เนื้อหมาใน โอ้ย ตายกันนะท่านผู้ชมโดนปืนยิงอีกแล้วปืนเยอะไปไหนในหมู่บ้านเนี่ย ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล เขาอยู่ปะวะ เฮ้ยกระสุนปืนโดวัน ฮะในนี้มีของให้เก็บด้วยเหรอ มีอาวุธเอาไว้ไอ้นี่นะฮะคราฟของ ผมขอถามมาก่อนนะฮะ H2 20เดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่กล้าเดินไปไหนเลยอะ เดี๋ยวเราจะต้องออกจากหมู่บ้านนี้แล้วนะครับในความคิดผมคือผมอยากจะออกไปสร้างบ้านอยู่ข้างนอกบ้าง เพราะที่นี่เขาดูจะอลังการมาก อ๋อหมดแล้ว ผมต้องไปกดตรงไหนเมื่อกี้ผมโดนยิงตรงไหนผมจำไม่ได้อะ ไปขุดหินกัน ที่ไหนครับ อ๋อผมจะคุยกับเขาแน่นนี่หว่า แป๊บนึงนะท่านผู้ชม ตัวอะไรแม่งเดินมาวะ ตัวอะไรวะ เพียงมีกูตายตรงไหนวะเนี่ย เออมันก็เขียวนี่หว่ามันยิงกูทำไมอ่ะ ของผมไปไหน โอ้ของเพียบเลย ออกมาเดี๋ยวพาไปกด โอเคเดี๋ยวผมขอเอาของก่อนนะโอเคไปตัดไปแล้วกัน โอเคนะครับเขาชื่อพี่อรุณนะฮะผมต้องไปเขาจะพาผมไปขุดหินนะ ไม่รู้ว่าจะไปไกลหรือเปล่า <laughs> ทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้า ฮึบ ตอนนี้ก็ เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนะฮะผมไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่ ผมมี plan ที่จะออกไปข้างนอกนะฮะเพื่อที่จะไป สร้าง บ้านของตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปก่อนนะว่าวิธีที่จะทำหินเยอะๆเนี่ยทำยังไง ดูบ้านพวกนี้สิ
ป๊อปอยู่บ้านไหม ไปขุดแร่กันไหม
มาชวนเพื่อนไปขุดแร่ด้วย อ้าว เขานอนทำไมอ่ะ อ้าว เขานอนทำไมอ่ะ เน็ตหลุดเปล่า เอ้า เกิดอะไรขึ้น พี่อรุณไปไหน พี่อรุณอย่าทิ้งผมอยู่คนเดียวพี่ <laughs> ไปไหนครับ ทิ้งไปเลยกันนะอันไหนผมไม่ใส่ผมขอทิ้งก่อนมันเยอะเกินไปอะของ หลุดเฉยเอ้าพี่อรุณหลุดนะฮะโอเคแล้วรอเขาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวตามพี่อรุณไปนะฮะ จะพาผมไปขุดหิน อันนี้เขาเป็นเขตตรงโซนทะเลทรายนะฮะ อาจจะขึ้นผมกำลังพูดเลยว่ามันจะขึ้นว่าอุณหภูมิมันจะร้อนขึ้น ต้องแก้ผ้าเดินนะ <laughs> แบบพี่เขาอะมันถึงจะไม่ขึ้น โอเคครับเรามาขุดหินกันนะฮะ นี่ฮะอาวุธนี้ครับได้หินได้เร็วมาก เราจะต้องเรียนรู้การสร้างของไปก่อนเดี๋ยวผมถามพี่ก่อน ฮัลโหลพี่อรุณครับ ถ้าเราจะสร้างกำแพงหินนะเราต้องใช้ก้อนหินเยอะป่ะครับ
หินกำแพงหิน1,500ต้องใช้ 1,500ต่อบล็อกหนึ่ง
1,500 อ๋อครับผม
เลยขุดเลย
เราต้องใช้หิน 1,500 ก้อนเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 1,000 กว่าแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยว นี่ครับตอนนี้เรามี 1,300 แล้ว โอเคถ้าใครที่ไม่มีอาวุธพวกนี้มันค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนะฮะ เราหาก้อนหินเอา เฮ้ยไก่เฮ้ยเหี้ยไปอีกแล้ว ป่าช้าที่ผายต้องเจออันนี้นี่ เอากระดูกมันมาฮะแล้วก็เนื้อมันด้วย ของเต็มแล้วเหรอ ของเต็ม ทำไมมันอันเล็กอะ อ๋อ เมทัลธาตุเหล็ก ผมจะเอาเมทัลไปแล้วกัน โอเค50เดินหาทรัพยากรไปเรื่อยครับ ไม้นี่ก็คงจะเยอะเกินไปแล้วนะ ไว้ผ้า สวย อันนี้จะเป็นหินใช่ไหม อะไรวะ หินเต็มไม่ห่าเอ้ยเอาไป นี่ อยากรู้จริงว่าอาวุธพวกอันนี้ต้องใช้อะไรสร้างบ้างเนี่ยแม่งโคตรเจ๋ง มีบ้านคนอยู่ด้วยฮะ แถวนี้ผมเหมือนผมเคยมาเลยนะ ใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะโดนยิงหรือเปล่าเนี่ย เอ้าเต็มอีกแล้วอ่ะโอ้โหเต็มโคตรไวเลยว่ะ ผ้าไม้เต็มอีกแล้ว ผ้าก็เต็มอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเราขอต้องกลับบ้านก่อนนะฮะเพราะว่า ของผมเริ่มเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปกินน้ำกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยด้วย โอเค กูถูกทางไหมเนี่ยเดี๋ยว โหพระเจ้า หันทิศไหนวะเนี่ยทิศนี้ฮะตรงไป เขาพาผมออกมาไกลมากฮะที่นี่ <coughs> ตอนนี้ก้อนหินผมมีอยู่ 3-4 พันแล้วนะฮะโอ้เกือบ 5,000 นะ เราสามารถสร้าง ได้ป่ะเดี๋ยวผมลองดูแป๊บนึงนะ อ๋อมันต้องใช้ค้อนนี่นี่หว่า มันต้องใช้ค้อนอัปเกรดนะฮะอัปเกรดบ้านเรา เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันหินเนี้ยผมจะเอาไปเป็นทุนในการออกจากหมู่บ้านนี้นะฮะแล้วก็ไปสร้างอยู่ข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าความจริงแล้วบ้านที่ผมอยู่มันเป็นบ้านของคุณจีนะฮะเขาให้ผมมาฟรีๆเลย ก็คือผมไม่สามารถอัปเกรดหรือทำอะไรได้แล้วนะแต่แค่อาศัยอยู่เฉยๆโอเคเดี๋ยวเราค่อยออกมาดูทำเลข้างนอกแล้วกัน แต่ผมก็จะอยู่ที่นั่นด้วย2ที่เลยก็ฝากบอกคุณจีด้วยนะถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะคือผมจะขออยู่2ที่นะฮะทั้งที่ในหมู่บ้านแล้วก็ข้างนอกนะคือผมอยากออกมา สร้างอะไรบ้างไง มันจะทำให้ไม่น่าเบื่อนะฮะเกมนี้ เพราะว่า1เดือนเดี๋ยวแม่งก็รีอ่ะ <laughs> ที่ผาย นี่ถ้าผมรู้แม่งรีแบบเนี้ยผมไม่ซื้อหรอก จริงๆนะ คือมันจะรีน่าเกลียดไปปะ คนที่เขาสร้างมาแบบสมมุติเนี่ยคนเพิ่งเล่นอย่างผมเนี่ย ถ้าไม่ได้เจอพวกคนแบบเนี้ยคนที่คอยช่วยเหลือเนี่ย แล้วเขาจะเล่นได้ไหมแบบนะเขาเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย เขาจะสร้างเสร็จอะไรสร้างได้แบบนี้มันเดือนหนึ่งเนี่ยผมว่าสร้างไม่ได้หรอก ใช้ก้อนหินตีอ่ะเนี่ยใช้ก้อนหินเนี้ยตีไงไออันเนี้ยตีกี่วัน <laughs> แม่งในทีละ5ทีละ10ทีละ8เงี้ยโอ้โหกว่าจะเสร็จ โคตรเสียวปืนเลยว่ะไม่รู้เป็นห่าอะไร ถึงผมจะไปกดบวกก็เดี๋ยวนะผมโคตรเสียวเลย โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของในบ้านก่อนนะฮะ <coughs> ว่าจะเอาเมล็ดมาปลูก ลืมเลย ช่างมันช่างมัน เปิดไฟลูก มันได้สว่าง ก้อนหินเก็บไปก่อน นี่นะฮะก้อนหินกว่า 4,000 ก้อนนะฮะแล้วก็ ธาตุเมทัลแล้วก็กำมะถัน เราไปล่าข้างนอก ผมไม่มีน้ำเหมือนเนี้ย เอานี้แล้วกัน ลืมเก็บไม้ด้วย นี่หรือเปล่าท่อแป๊บอันนี้หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ ไม้ยังน้อยอยู่เก็บเถอะ กระสุนปืนไปโดเข้ามาเมื่อกี้ อันนี้พวกอาหารนะฮะ <coughs> บันเดตสำคัญมาก อันนี้คงไม่ต้องเอาไปเผื่อไอ อันนี้ผมพังนะที่ขุดหินนะพัง เฮ้ยทำไมไม้มันเต็มหรือเปล่าวะ กูต้องกินป่ะ เนื้อวัวฮะเนื้อวัว แล้วทำไมเลือดลดอ่ะ เนื้อไหม้ <laughs> เฮ้ยทำไมเลือดลดอ่ะ เฮ้ยกินเนื้อไหม้แม่งลดขนาดนี้เลยอุ้ยเป็นพิษเหรอเอ้ยไม่กูจะตายเหรอเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เฮีย ผมไม่รู้จริงๆเนี่ยคือมันโอเคผมอุ้ยเชี่ยหมูป่า โอเคผมได้เก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับของที่ฟาร์มมา หนีทำไม หา <laughs> หาหมูป่าพาที่แล้วมา ไม้เสียบตูดเลย โอเคมาเลย drop หน่อยของอะ drop หน่อย ตัวอะไรแม่งเดินมาวะ เสียงแม่งเดินโคตรหนักอะเท้าอะ โอเคผมจะไม่ยุ่งนะฮะ โอเคเราจะไปหาพี่อรุณกันนะฮะ 1,500 ต่อ1บล็อกโอ้โหผมต้องใช้หินกี่อันวะเนี่ย ถ้าผมจะสร้างบ้านข้างนอกเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มมืดแล้วนะฮะ ต้องระวังให้ดีฮะตอนคืน สัตว์ป่านี่แม่งชอบ ป้วนเปี้ยนด้วย ก่อนที่เราจะทำบ้านเป็นหินเนี่ยเราต้องเอาไม้ด้วยนะฮะอย่าลืมมันเป็นพื้นฐานเลย เพราะว่าเราต้องสร้างโครงจากไม้ก่อน มั้ง โอเคต้องเอาไม้เยอะ ตอนนี้ผมมีประมาณ เกือบ 2,000 ฮะรวมที่บ้านอีกน่ามีประมาณ 3,000 กว่าได้ ใช้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โห จะไปสร้างบ้านอยู่ไหนดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอตีไม้ก่อน โอเคเราจะไปอยู่แถว โซนแถวๆนี้แล้วกันนะเนี่ย เพราะว่าผมว่าที่นั่นน่าจะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าเดี๋ยวลองเดินไปดู เพราะว่าแถวนี้มันเป็นโซนทะเลทรายไงผมไม่ค่อยอยากอยู่เพราะว่า พอเราใส่เสื้อผ้าเนี่ย มันจะ เกิดอาการร้อนขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมถามมันอยู่ไหนพี่ มืดตื้อๆเลยว่ะ โอเควันนี้ก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ก็คือการที่จะสร้างกำแพงหินต้องใช้ ที่ตกใจเลยเนี่ย <laughs> เฮีย เข้ามาในบ้านแล้วอ๋อโอเค ผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปหา ที่พักพิงแป๊บนึงนะ ปิดไฟก่อน เสียงมันม้าฮะเหมือนม้าวิ่งฮะ เดี๋ยวครับแคมป์ไฟแป๊บนึง โอเค นั่นไงม้าจริงด้วย ตรงนั้นมันบ้านคนหรือว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> หมาโดนเอาไฟตีตูด โอ้ยตรงนี้เหมือนมันขึ้นเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งว่ะ มันดังตึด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 เหมือนเป็นไฟช็อตอะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขากันนะเพื่อความปลอดภัยของผมด้วย อ่าฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะตัดกันไปในตอนเช้าแล้วกันนะเดี๋ยวขอพักอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับ ก็เช้าแล้วนะฮะก็ลองสร้างบ้านเล่นๆดู <laughs> มาคราวนี้มันจะปีนขึ้นไปบนหลังคากูได้ไหม เดี๋ยวผมไปเอาไม้หน่อยดีกว่าเพราะว่ามันยังไม่แข็งแรงพออันนี้สร้างเล่นๆนะเอาไว้ เวลามาฟาร์มของแถวนี้แล้วก็มาอาศัยหลบอยู่ตรงนั้นได้นะฮะ แต่ยังสร้างไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บนึง ลิ้นมันเสียงหอแม่งกลับมาว่ะ กูหิวอีกแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยมันกลับมาจริงว่ะ เมื่อคืนมีเฮลิคอปเตอร์มานะฮะ เชี่ยผมหิวด้วยทำไงดีวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านก่อนนะฮะ รู้สึกว่าฮอมันจะมีประเด็นกับคนอื่นนะผมรีบกลับบ้านก่อนจะตายแล้ว ขออภัยเรื่องเสียงเครื่องบินด้วยนะฮะเชี่ยกลัวตายชิบหายเลย ไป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  กลับมาปะวะ เชี่ย เร็ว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  ผมว่าถ้า มันเห็นเราปุ๊บมันยิงเราตายแน่ๆผมว่าแม่ง การเล็งปืนนี่แม่งโคตรเจ๋งไอ้เหี้ยบ้านใครวะเนี่ยมีล่อปืนวะเนี่ย เร็ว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  อย่าเพิ่งกลับมานะเว้ยเฮ้ย เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ตายใกล้บ้านก็ดีนะฮะจะได้ออกมาเอาของได้ มันอยู่แถวนู้นน่ะตรงภูเขาลูกนู้นน่ะ ใกล้ถึงบ้านผมแล้ว อาหารเพียบมั้ง เสียงระเบิดฮะเขาตอบโต้มันหรือเปล่าวะ ที่บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย ที่เหมือนแม่งอยู่ใกล้เรามากอะ เร็ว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 ตายหน้าบ้านก็ดี เปิดตู้ เด็ดแค่ไปดิ เชื่อเนื้อแม่งไหม้แล้วแดกไม่ได้อีก เว้ยแล้วกูจะกินอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอาหารอะไรแดกเลย ตายแน่กูเนื้อนี่ เอามาก่อนเอามาก่อน โอ้ย เร็วเข้า รอแม่งสุกอีกไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหาย มีอะไรอีกวะเดี๋ยวไปดูก่อนนึงหล่นเห็ดเถิดไม่มีเลยเหรอ เว้ยละ อะไรวะเนี่ย ไขมันอยากได้วะ เดี๋ยวร้านหมูกระทะเลยเนี่ย ไอ้โหแม่งลดด้วยพลังอ่ะ ทำไมกินเนื้อพวกนี้มันอ๋อมันไม่สุกหรือเปล่าวะ โอเคก็ยังดีฮะเราก็ยังไอ้นี้ได้อยู่ยื้อชีวิตเราได้อยู่นิดนึง ทำแบนเดดด่วนเลยจะตายหาละ โอเคเมื่อกี้หลุดเฉยเลยฮะ มีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาใน part หน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบหน่อยนะคือผมจะไปฟาร์มพวกไม้แล้วก็หินเยอะๆเลย แล้วเราก็จะไปสร้างบ้านกันใน part หน้านะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันตอนนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้ฮะ เฮลิคอปเตอร์แม่งรออยู่ <laughs> บ๊ายบาย